มาในชุดสีดำครับ อันดับตารางคะแนนเนี่ยอย่างที่ได้เรียนกันไว้ครับ เอ่อดาวเหนือ เอฟ ซี เนี่ยอยู่อันดับที่สามครับ มีหกคะแนนครับส่วนทางด้าน หลังสวน เอฟ ซี เนี่ยอยู่อันดับที่ห้าครับ แข่งไปสามแมตช์เท่ากันครับ ยังไงเนี่ยกฎกติกายังใช้เหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสร้อยแหวนนาฬิกาต้มหูเนี่ยยังไงรบกวนทุกๆทีมครับ ช่วยสำรวจร่างกายตัวเองก่อนลงทำการแข่งขันด้วยครับ เพราะถ้าลงสนามไปแล้วกรรมการพบเห็นเรื่องต้มหูเนี่ย แล้วโดนใบเหลืองเนี่ย จะบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ได้ครับเพราะเราประชาสัมพันธ์ก่อนเกมทุกๆแมตช์ครับ เนื่องจากกฎกติกา เรื่องเครื่องประดับเนี่ยยังไงเราออกมาเพื่อว่าเป็นการป้องกัน อาการบาดเจ็บครับที่จะเกิดจากการปะทะครับ ลงสนามเนี่ยยังไงมีสนับแข้งครับถุงเท้ายาวแล้วก็ชุดการแข่งขันเนี่ยน่าจะพอแล้วครับ เอาแล้วเกมเริ่มขึ้นแล้วเป็นดาวเหนือ เอฟ ซี เนี่ยได้เริ่มเขี่ยก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวา ดูเหมือนว่าสภาพทีมของทั้งสองทีมวันนี้ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วบอกจังหวะนี้พยายามจะเกี่ยวลอดขายัง สกัดออกมาได้ครับดาวเหนือ เอฟ ซี วันนี้ยังไม่มีโอ playmaker ประจำทีมครับดาวเหนือ เอฟ ซี เดี๋ยวต้องดูว่า ถ้ายังไม่มีโอเนี่ย เกมรุกของพวกเขาเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนครับ วันนี้ตรงกลางของหลังสวนยังเป็นพี่ตั้มครับ เกมที่แล้วเนี่ยเจอกับทางด้านเต็งบัวแล้วคุมเกมได้ค่อนข้างดีเลยครับ เปลี่ยนแกนมายังได้อยู่ครับดาวเหนือ เอฟ ซี โอ้แล้วทิ้งยาวมาลูกนี้ไม่ตรงครับแต่ว่า แต่แล้วไปล็อกลูกนี้เกือบจะเสียครับ แล้วหลุดมาทางซ้ายครับหลังสวน ล็อกมาจังหวะนี้ย้อนกลับมาก็เบาเกินไปครับดาวเหนือ เอฟ ซี ตัดบอลกลับมาได้ครับแล้วเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับ เนี่ย ดูครับพยายามลำเลียงบอลกันขึ้นมาครับแล้วล็อกลูกนี้เสียบอลให้กับหลังโอ้โหจังหวะนี้แล้ว โอ้พี่ตั้มพยายามจ่ายเร็วแต่ว่าเพื่อนไม่พร้อมเล่นครับแม่จังหวะนี้เสียโอกาสเลยครับหลังสวน เอฟ ซี โอ้เมื่อสักครู่ถ้าเกิดว่าจับบอลอยู่เนี่ยจะหลุดถึงสองคนเลยครับ โอ้น่าเสียดายครับเมื่อสักครู่เดี๋ยวมีโอกาสแล้วครับแต่ว่า จับบอลไม่อยู่เองครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของหลังสวนครับ สาดยาวขึ้นมาก็ยังติดที่ดาวเหนือ เอฟ ซี ครับ
ได้ครับจังหวะนี้ยิงโอ้โหยังไม่เข้ากรอบ กลายเป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายเนี่ยครับโอ้โดนกดดันเลยครับ ทุ่มมาแล้วเนี่ยเข้าทางหลังสวนครับพยายามจะตามมาเก็บ เปิดทะลุขึ้นมาโอ้โหจังหวะแรกนี่จับบอลไม่ดีครับ
โอ้แล้วจะให้พี่ตั้มตรงกลางเนี่ยเสียบอลให้กับดาวเหนือ เอฟ ซี ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันที่เซ็นเตอร์ฮาล์ฟเลยครับเปลี่ยนแกนออกมาทางด้านซ้ายครับดาวเหนือต่อมาสุดเส้นจังหวะนี้หลุดมาแล้วยิงอัดก็ โอ้โห เข้าด้านข้างตะข่ายเท่านั้นครับ เนี่ยพยายามลำเลียงบอลกันขึ้นมาแล้วโอ้โหดูจังหวะนี้ให้ยากนิดนึงครับ แฟรงค์เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับ โอ้ดูครับแม่รับแล้ว จังหวะนี้ไปปั๊มบอลแย่งมาได้ครับดาวเหนือ
พยายามจะทำชิ่งกันเนี่ยครับ จังหวะต้องบอกยังขาดขาดกันเกินอยู่ทางด้านดาวเหนือ
ใช่ครับ เกมผ่านมาสี่นาทีเศษๆเนี่ยเป็นดาวเหนือ เอฟ ซี ที่ครองบอลได้มากกว่าครับ
แล้วโอ้พลิกไปเองครับลูกนี้สวยครับ
แต่ละจังหวะสุดท้ายยังได้เป็นลูกทุ่มครับ แค่โหม่งได้นิดนึงแต่ว่า เป็นหลังสวนเก็บได้ครับให้มาพี่ตั้มลูกนี้ ย้อนกลับมาแล้วดูครับแม่ โดนขึ้นมาเพสซิ่งสูงเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยออกบอลลำบากครับสำหรับหลังสวน ให้มาที่ตามดูครับเนี่ยตอนนี้เป็นห้องเครื่องของหลังสวนเลยครับ ไหลมาสุดเส้นลูกนี้ยังไม่ออกด้วยครับ ยิงอัดมาแต่ว่ายัง super save ออกมาได้ครับ แล้วจะเล่นในที่แคบจังหวะนี้ก็ทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับ ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่ผีผามครับ เน้นเกมที่รัดกุมครับเริ่มต้นเกมมาสองทีม
แล้วก็ลุยมาลูกนี้ ยังได้บอลอยู่นะครับ
จะจ่ายทะลุช่องลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับเข้าซองแล้วทุ่มเร็วเลยครับจังหวะนี้หลังสวน จะสวนกลับแล้วครับไหลมาตรงกลางพี่ตั้มเจ้าวันทูกลับมาก็สั้นเกินไปครับดักได้ครับทางซ้ายดาวเหนือ เนี่ยดูว่าวันนี้ความเร็วผู้เล่นของทางด้าน ดาวเหนือเนี่ยวันนี้กดดันกองหลังของหลังสวนได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ แต่แล้วจะหมุนอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ก็ไม่มีเพื่อนแล้วนะปล่อยบอลออกข้างเอาไปลูกทุ่มเลยครับหลังสวน ยกกลับมาเองลูกนี้พักอกลงสวยครับแล้วจะไปเองโอ้โหจังหวะนี้ฟาวล์แล้ว
ลูกนี้ฟาวเลยครับ
แม่จังหวะที่ล็อกบอลผ่านไปแล้วจังหวะนี้ เรียกฟาวล์กับทีมได้ครับ
เนี่ยครับเราต้องต้องเตือนด้วยครับเกี่ยวพวกเครื่องแต่งกายครับสร้อยแหวนในการต้มหูนะไม่อนุญาตให้ใส่ลงสู่สนามนะครับ เพราะฉะนั้นนักเตะที่ยังใส่อยู่เนี่ยครับถือว่าต้องบอกว่าทำผิดกฎเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโดนใบเหลืองขึ้นมานี่ไม่ต้อง เถียงเลยนะครับ เราย้ำกันเสมอนะครับยังไงเพื่อนข้างสนามเนี่ยถ้ายังเห็นเพื่อนใส่อยู่เนี่ยครับเตือนได้เลยครับ
เตะมุมครับจังหวะนี้ยกมาเสาสองแล้วโอ้ไม่ถึงนะแต่ยังไปเก็บได้พี่ตั้ม
เดี๋ยวเรื่องกฎเนี่ยครับเราพยายาม พูดกันทุกอาทิตย์นะครับแล้วให้ปฏิบัติตามด้วยครับ มันเป็นเรื่องความปลอดภัยของตัวท่านเองแล้วผู้ผู้แข่งครับ
เราเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาตั้มให้ลูกนี้ติดครับดาวเหนือจะแย่งกลับมาได้แล้วจะสวนกลับแล้วจังหวะนี้ ตรงกลางเปลี่ยนออกมาทางขวาแฟงย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับที่เซ็นเตอร์ฮาร์ฟเลย เปลี่ยนแกนออกมาทางขวา แม่พยายามจะ เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษลูกนี้ยังติดอยู่ครับ
ระมัดระวังกันนิดนึงครับ
จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับ
เป็นผู้รักษาประตูครับดาวเหนือครับ คนนี้ยืนกำแพงอยู่ว่าไม่แน่ใจ
ฟรีคิกครับดาวเหนือ เอฟ ซี วิ่งมาแล้วปั่นโค้งลูกนี้ก็ ลึกเกินไปครับ เป็นลูกตั้งเตะแล้วโยนมาลูกนี้ดูว่าพยายามบังอยู่แล้ว กรรมการมองว่าน่าจะใช้มือหรือเปล่าเนี่ย แฟง เปลี่ยนออกมาทางซ้ายลูกนี้แม่นด้วยครับ แล้วพักกลับมาแถวสองตั้งยิงลูกนี้ชนเสาครับจังหวะสองดาวเหนือ ปั๊มบอลกันแล้วก็
โอ้โหดูจังหวะนี้ฟาวล์ครับชัดเจนเลยครับ
ใช่ครับระวังนิดนึงครับเนี่ยเข้าบอลช้าจังหวะนี้ครับเอ็มถึงก่อนครับ เนี่ยได้รับใบเหลืองไปครับจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยรู้ตัวเลยครับเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีครับ เข้าบอลช้าแล้วก็เนี่ยเข้าไปขอโทษเพื่อนครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับเนี่ยเราสนับสนุน ทุกๆครั้งครับ ที่มีการทำฟาวล์เนี่ย ไม่ว่าเราจะฟาวล์เขาหรือเขาฟาวล์เราเนี่ยยังไงมาขอโทษกันเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
เกมกีฬาฟุตบอลเนี่ยครับจังหวะกระทบกระทั่งกันต้องมีครับ
ใช่ครับ แล้วปั๊มบอลกันจังหวะนี้ดาวเหนือแย่งกลับมาได้ครับเปลี่ยนมาทางขวา แล้วจะใช้ความเร็วลูกนี้มันยาวไปนิดนึงแล้วโดนสะกิดครับโอ้โห จังหวะที่เสียบอลแล้วก็สะกิดไว้นิดนึงครับอาจจะโดนสวนกลับเร็วครับ ได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับดาวเหนือ เอฟ ซี
อืมกลับไปตั้งข้างหลังเลยครับพี่หลุยครับ ขยับผ่านครึ่งสนามมาแล้วลูกนี้ยังตะลุยเบงได้ครับ จังหวะเปิดมาหน้าปากประตู
แดงครับแดงแดง
เกมวันนี้ดาวเหนือ โอ้โหแล้วจังหวะนี้ยัง สกัดออกมาได้ครับกองหลังของทางด้านหลังสวนแต่ว่าถ้าพูดถ้าปล่อยไปอีกคนเนี่ย มีสิทธิ์ลุ้นประตูเลยครับ เสียไปลูกเตะมุมแล้วจังหวะนี้โยนมาเสาแรก ยัง ได้อยู่ครับแล้วดูว่าจังหวะนี้จะหลอกแต่ว่าไม่ผ่านครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ โหม่งทิ้งออกมาได้แล้วพี่ตั้มดีดออกมาตอนนี้กองหน้าของหลังสวนเนี่ยต้องบอกว่ายังเก็บบอลไม่ได้เลยครับ ถ้าเจอกับทางด้านพี่หลุยวันนี้ยังเอาชนะไม่ได้ครับ แฝงจะเปลี่ยนลูกนี้ดักบอลสวยครับพี่ตั้ม ดูครับมองขึ้นหน้าแล้วให้มาลูกนี้ โอ้แล้วโดนดึงกรรมการให้ฟาวเลยครับจังหวะนี้ครับ
ระวังนะ
เอาเรามาเสียลูกฟรีคิกให้กับทางด้านหลังสวนครับดาวเหนือ เอฟ ซี ต้องป้องกันฟรีคิกจังหวะนี้ก่อนครับ โอ้แล้วพี่ตั้มยิงจังหวะนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ
โอ้ตั้งเข้ามาแล้วจังหวะเปิดส่งไปหม่ง
โอ้โหลูกนี้ยังไปเข้าซองผู้รักษาประตูครับแล้ว ทุ่มเร็วจังหวะนี้ บอลมันย้อนหลังเอ็มไปนิดนึงครับจังหวะเนี้ย เสียเป็นลูกทุ่มให้กับดาวเหนือ เอฟ ซี ครับ ทุ่มมาตรงกลางยังดักได้ครับ เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับบอลอยู่ที่เอ็มครับ เราเล่นกันสั้นๆพี่ตั้มจังหวะนี้ย้อนกลับมาแล้วเสียบอลแล้วครับ ยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหน่าเป็นพี่ต่อ เราผู้เล่นหมายเลขสิบครับของดาวเหนือ เอฟ ซี ก็เป็นพี่ต่อ โอ้โหยิงเสาแรกครับจังหวะนี้เป็นประตูขึ้นนำไปเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เหมือน เนี่ยที่เปลี่ยนตัวลงไปนะครับเป็นดาวซัลโวประจำดิวิชั่นเลยครับ
ตอนนี้เป็นดาวเหนือ เอฟ ซี ครับที่ ขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
อันนี้เหรอ
มันมันไอ้นี่กล้องพี่
อันไหนอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ เนี่ยดึงอันนี้ด้วยดึงออกมาเลย
นี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง เนี่ยต้องให้ออกมาตรงเนี้ย
ขึ้นมาจังหวะนี้เก็บบอลลงสวยครับแล้วบังอยู่โดนล้อมอยู่สองคนครับหลังสวน
เพราะว่าเพราะว่าตรงนี้มันบัง
ดึงไงวะเนี่ย
แฟงแก้กลับมาที่กองหลังเลยครับ
ปล่อยไว้ก่อนก็ได้แล้วเราลองมาดูที่ตัวกล้อง
พี่หลุย
เปิดไปข้างหน้าลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ
ใช่ครับ แล้วตอกส้นจังหวะนี้ยังไม่ผ่านครับหลังสวนดักบอลได้แล้วจะสวนกลับครับหลุดมาทางขวาครับ ล็อกเข้าซ้ายแล้วแต่งกลับมาขวายิงอัดลูกนี้ พยายามคล้องแฮนด์บอลแต่ยังได้อยู่ครับยิงสวนกลับมาก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหถือว่าบุกชุดนี้ได้น้ำได้เนื้อเลยครับสำหรับหลังสวนเอฟซีครับ เนี่ยต้องบุกขึ้นมาแล้วต้องพยายามหาจังหวะจบของตัวเองให้ได้ครับ ต่อเตะมาทางขวาแฟงแล้ว แม่ขอนมาซ้ายจังหวะนี้ เลือกยิงไกลก็ยังไม่ตรงต่อครับ แต่ตอนนี้ต้องพยายามกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมแล้วครับสำหรับหลังสวน เอฟ ซี เนี่ยเกมดูเนียลงไปครับ แล้วตรงกลางจังหวะนี้หลุดมาสามคนครับพีโอจังหวะนี้แตะไปสุดเส้นหักกลับมาก็ยังไปติดกองหลังครับโอ้โหจังหวะนี้เล่นกัน ผิดพลาดครับเกือบจะเสียประตูครับหลังสวนเนี่ยต้องระวังเลยครับ ตามหลังอยู่แค่ประตูเดียวเท่านั้นครับสำหรับหลังสวน เอฟ ซี ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับโยนมาเสาสองลูกนี้ยังมงทิ้งออกมาครับแล้วตรงกลางเก็บบอลลงสวยครับจะสวนกลับเร็วโอ้โหดู แม่ดูผู้สาวตัวปาดมือเดียวจังหวะนี้ เอาเป็นลูกทุ่มก่อนครับ ย้อนกลับมาทางซ้ายครับหลังสวนดูครับจังหวะนี้ยิงยัดก็ยังไม่ติดบล็อกครับ จะให้แล้วติดพีโอเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนลงมาใหม่ครับ เรี่ยวแรงต้องบอกว่ายังดีอยู่ครับแล้วให้มาทางซ้ายลูกนี้ พีโอยิงแล้วโอ้โหเนี่ยต้องชมเลยครับผู้เล่นของ หลังสวน เอฟ ซี ครับเซฟจากเส้นเหลือจังหวะนี้ครับ น่าถือว่าไปช่วยเกมรับแล้วทำได้ดีแม่จังหวะนี้ไม่เสียประตูที่สองครับอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมก็ได้ครับ โอเปลี่ยนมาทางซ้ายครับตอนนี้ดาวเหนือ เอฟ ซี ก็ยังตั้งหน้าตั้งตาบุกต่อไปครับ พี่หลุย เนี่ยตอนนี้เปลี่ยนพี่โอครับดาวเหนือ เอฟ ซี ผู้เล่นหมายเลขสิบแปดเนี่ยเป็นดาวซันโวประจำดิวิชั่นลีกซันเดย์อยู่ครับ ให้มาแล้วจะ โอ้โหทันแลบลูกนี้ครับได้เป็นลูกเตะมุมครับสำหรับดาวเหนือ เอฟ ซี ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ ดาวเหนือ เอฟ ซี แล้วให้มาตรงกลางลูกนี้ยังไปเข้าซองผู้รักษาประตูครับแล้วจะสวนกลับเร็วจังหวะนี้ ให้บอลกันไม่ดีแล้วกรรมการให้ฟาวล์ครับ บอลไม่ตรงจุดครับจังหวะนี้ต้องไปเริ่มเล่นกันใหม่ครับแต่ต้องบอกว่าเนี่ยบอลถ้าเกิดว่าอยู่ในแดนตัวเองเนี่ยได้ลูกฟรีคิกเนี่ยสามารถเล่นเร็วได้ครับ แต่บอลต้องตรงจุดครับ แล้วโอเปลี่ยนออกมาทางซ้ายแล้วจังหวะนี้ไปมุมแคบแล้วก็ทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับ เปลี่ยนมาตรงกลางจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับ พยายามจะหลอกอยู่แล้วไปอาจจังหวะนี้บอลไม่ออกอีกครับ แล้วดาวเหนือ เอฟ ซี เก็บได้ครับเปลี่ยนมาตรงกลางแฟงกลับมาตั้งที่พี่หลุยครับถึงจังหวะเดียวลูกนี้ก็ไม่ตรงเพื่อนครับ แล้วโหม่งลูกนี้ออกข้างครับได้เป็นลูกทุ่มครับหลังสวน เอฟ ซี ตอนนี้ต้องพยายามเดินหน้าบุกครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ จะเป็นดาวเหนือครับ เปลี่ยนเอาผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ลงมาครับ แล้วดูครับหลุดมาทางซ้ายแล้วตอนนี้ดาวเหนือโดนแย่งแล้วครับจะสวนกลับครับหลังสวน เอฟ ซี โอ้โหดูพี่ตั้มเนี่ยยิงจังหวะนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับมีโอกาสลองส่องไกลไปสองสามครั้งแล้วครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วด้วยครับในครึ่งเวลาแรกครับ ผู้รับดูครับ มันยังเล่นกันที่แคบๆครับดาวเหนือ เอฟ ซี เตะอาจจังหวะนี้ก็ออกหลังครับแล้วกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับ เป็นดาวเหนือ เอฟ ซี ที่นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ